ค่ะตอนนี้เราก็อยู่หน้าแปลงที่ดินคลองสามสิบตำบลบางปรากฏอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะตอนนี้นะคะตรงนี้จะมีอยู่ที่สองแปลงนะคะตรงนี้แปลงนี้นะคะที่เห็นด้านหลังนี้จะมีพื้นที่สองไร่หนึ่งเอ่อหนึ่งงานกับหกสิบสี่ตารางวานะคะแปลงนี้นะคะข้อดีนะคะก็จะติดถนนสองด้านเนาะก็คือฝั่งนี้เป็นเป็นถนนยกสาธารณะแล้วนะคะแล้วก็ด้านหน้าจะติดถนนคอนกรีตนะคะมีไฟฟ้าสามเฟสแล้วนะคะแล้วก็ประปาพร้อมใช้งานแล้วนะคะแล้วก็ด้านท้ายแปลงนะคะด้านท้ายแปลงของแปลงนี้ก็จะติดกับ บึงบัวแบบนี้นะคะตอนนี้ก็ฝนตกเนาะปริมาณน้ำก็จะสูงขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็ เอ่ออีกแปลงหนึ่งนะคะนู่นนะคะแปลงฝั่งนู้น นู่นนะคะแปลงฝั่งนู้นที่มีโดมมีโดมสีขาวนั้นอยู่นะคะตัวนั้นนะคะจะขายพร้อมโดมแบบนั้นเลยนะคะมีทั้งหมดเจ็ดโดมด้วยกันนะคะลูกค้าสามารถ ใช้นำไปปลูกผักหรือว่าปลูกเมลอนหรืออะไรก็ได้นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เจ้าของเขาทำเป็น โดมสำหรับปลูกเมลอนนะคะก็ตรงนั้นเราขายพร้อมแบบนั้นเลยตรงนั้นก็จะด้านหน้านะคะจะติดกับถนน คอนกรีตนะคะกว้างสิบสามเมตรเลยนะคะแล้วก็ไฟฟ้าประปาพร้อมใช้เหมือนกันแล้วก็ท้ายแปลงก็จะติดบ่อบัวเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูภาพมุมสูงกันเลยค่ะ
ตอนนี้ก็ยังว่างอยู่สองแปลงนะคะ ราคา สี่พันห้าร้อย บาทต่อตารางวานะคะ เป็นโฉนดครุฑแดง ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์นะคะ ที่เห็นรถวิ่งอยู่ฝั่งนู้นนะคะ จะเป็นถนนทางหลวงชนบทนะคะ ออกไปองครักษ์ก็ได้ แล้วก็ไปบ้านนาก็ได้นะคะ เอ่อ คลองที่เห็นอยู่ตรงข้ามนั้นนะคะ จะเป็นคลองสามสิบนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ จะติดกับแหล่งชุมชนคลองสามสิบ วัดคลองสามสิบ โรงเรียนคลองสามสิบเลยนะคะ ท้ายแปลงก็จะติดกับบ่อบัวธรรมชาติแบบนี้นะคะ เอ่อ โครงการนี้จะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ แปลงด้วยกันนะคะ แต่ตอนนี้เราขายไปหมดแล้วนะคะ ยังว่างอยู่เพียงสองแปลงเท่านั้นนะคะ ก็สองแปลงที่ยังว่างอยู่นี้นะคะ ก็เป็นแปลงที่มีทำเลดีมากเลยนะคะ ก็เข้าจากถนนทางหลวงชนบทเข้าไปเพียงแค่ ห้าสิบ เมตร ก็จะถึงแปลงที่ดินแล้วนะคะ ด้านหน้าก็ติดถนนยกสาธารณะ แล้วก็ด้านท้ายก็จะติดบ่อบัว ไฟฟ้า แล้วก็ประปาบาดาลพร้อมใช้แล้วนะคะ แปลงนี้นะคะจะมีพื้นที่ สองไร่หนึ่งงาน หกสิบสี่ ตารางวานะคะ ติดถนนสองด้านนะคะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต อีกด้านหนึ่งก็จะติดถนนหินคลุกกว้าง หก เมตรนะคะ ทั้งสองด้านยกสาธารณะแล้วนะคะ ก็เป็นแปลงที่สวยงามอีกแปลงหนึ่งนะคะ ลูกค้า นี่เลย ส่วนแปลงนี้จะมีพื้นที่ สอง ไร่ สอง งาน สามสิบห้า ตารางวานะคะ ในแปลงก็จะมีบ่อให้ หนึ่ง บ่อนะคะ แล้วก็มีโดมให้ เจ็ด โดมนะคะ ด้านหน้าก็จะติดกับถนน ยกสาธารณะแล้วเหมือนกันนะคะ ก็รายละเอียดเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะคะ สนใจสอบถามและนัดชมแปลงได้ตลอดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ